สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันคลิป 3 เลยนะคะ บีจะทำทั้งหมด 5 คลิปเนาะ ก็จะเป็น 1/5 2/5 3/5 4/5 5/5 คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 นะคะ คลิปแรกก็บีเล่าไปแล้วว่าทำไมถึงเอาหมามาเลี้ยง ส่วนคลิปที่2ก็คือ หลังจากนั้นมีปัญหาอะไรบ้างที่พบเจออะไรอย่างงี้นะคะ คลิปนี้ก็จะต่อเกี่ยวกับ เรื่องปัญหาเลย แต่จะพีคขึ้นมาอีกกว่าคลิปที่1 คลิปที่2นะคะ ก็ คลิป2ว่าพีคแล้วนะที่เจอปัญหาไป คลิป2 เดี๋ยวบีขอย้อนเท้าความนิดนึง คลิป2ที่เจอปัญหาไปก็คือ จะมีเรื่องแบบว่า หมาเราเนี่ยนิสัยไม่ดี เริ่มก่อเรื่อง ไปคาบรองเท้า ไปคาบแบบว่า รื้อขยะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้ก็คืออะไรที่เราผิดอ่ะ เราก็ ขอโทษอะไรเงี้ย อะไรที่เราผิด เราก็ยอมรับ แล้วก็ขอโทษอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าอะไรที่แบบว่า เราไม่ผิด หรือบางทีเรามีความคิดอะไรอย่างเงี้ย แบบไหนอะไร หรือมุมมองแบบไหนอะไรเงี้ย เราก็ไม่ยอมนะ <laughs> ถ้าอะไรที่เราไม่ผิดอ่ะ เราก็จะโปรเทคหมาเราเหมือนกัน เพราะว่าเราเลี้ยงเขามา ถึงเขาจะทำผิด ถึงเขาจะนิสัยแย่ นิสัยไม่ดี แต่ยังไงแล้วอ่ะ เหมือนเราเป็นที่พึ่งให้เขาอ่ะ หมาอ่ะ เขาก็ต้องเห็นเราเป็นที่พึ่งใช่ไหม เราก็ต้องปกป้องเขานิดนึงอ่ะ เราก็ต้องโปรเทคเขาด้วยอ่ะ ไม่ใช่ว่าฟังความข้างเดียว ไม่ใช่ว่า ไปว่าแต่เขาอะไรอย่างเงี้ย รู้อะไรมาแล้วก็ไปตีเขาไปว่าแต่เขาอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้ว่าพฤติกรรมทำไมเขาถึงทำแบบนั้นเหตุผลอะไรเงี้ย แล้วหมามันพูดไม่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีสังเกตการณ์ ทีเนี้ยคือ เท้าความเสร็จแล้วมาต่อเลยเนาะ ต่อเลย แป๊บหนึ่ง นึกแป๊บหนึ่ง นึกเรื่องแป๊บหนึ่ง <laughs> มันหลายอย่างเกิน ขอเรียบเรียงแป๊บหนึ่ง นึกออกได้ละ ต่อจาก เรื่องคลิป2เลยนะ ก็คือทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่แบบว่า นางก็ปีนกำแพงออกไปเนี่ยแหละ ที่กระโดดศาลน่ะ ตรงศาลพระภูมิบีอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวบีหารูปศาลให้ดู แป๊บนึงหารูปก่อน นี่ศาลบ้านบีใช่ไหม มันก็จะตั้งอยู่ข้างกำแพงเลย แล้วก็จะมีแบบว่าที่ไว้วางของไหว้อ่ะ แล้วที่ที่วางของไหว้มีอยู่2จุด ใช่ไหม อีกอันนึงอ่ะ อันแรกอ่ะ มันอ่ะ กระโดดจนพังไปแล้ว จนหักไปแล้ว แต่ก็คือเหลืออีกอันนึงที่วางอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย อันเนี้ยแหละที่บีแบบว่า เป็นปัญหาใหม่ที่แบบ เราก็เพิ่งแบบนึกได้ เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็นึกไม่ออก เพิ่งมารู้ตอนที่มันกระโดดเนี่ยแหละ ก็เป็นปัญหาใหม่อีกปัญหานึงใช่ไหม ว่าไงลูก
พ่อบอกว่าไปเอาสายชาร์จแบตนี่มา
นั่นไงลูกเสียบอยู่ตรงนั้นน่ะ ต่อ แป๊บนึงแม่ทำพอดแคสต์อยู่ แม่ทำคลิป3อยู่ ถึงไหนแล้ววะ ลืมเลย เนี่ย กำแพงเนี่ยมันโดดออกไปใช่ไหม มันปีนตรงนี้ แล้วมันก็กระโดดออกไป พอมันกระโดดออกไปปุ๊บ ทีนี้มันก็ไปวิ่งเล่นตามประสามันใช่ไหม แล้วมันก็ไปวิ่งตัดหน้ารถคนอื่นเขา แล้วทีเนี้ยคือแบบความซนของหมาเนาะ มันก็แบบ มันก็วิ่งตามประสามันนั่นแหละ ทีนี้เขาก็มาบอกเราว่าแบบ แบบ เขาก็ไม่ได้มาด่ามาว่าอะไรหรอก เขา คือเขาแค่แบบมาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยขับรถชนมันนะ อะไรเงี้ย ว่าแบบ แต่บีก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรนะ แต่ก็คือเขามาบอกหลังจากที่เหตุการณ์มันผ่านไปแบบแล้วไม่ได้มาบอกณวันที่ชนเลย ก็เหมือนแบบเนี่ยมันแบบเหมือนเขาจะมาบอกว่าเนี่ยมันปล่อยมันวิ่งเล่นแล้วมันมาตัดหน้ารถสร้างความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ ลองมองในมุมของหมา เราก็ ในมุมของหมาก็คือ มันก็วิ่งตามภาษามันแหละ มันไม่สนใจอะว่ารถใครมันรถใครก็มันเป็นหมาเนาะ ส่วนถ้าเราจะมองในมุมของบีนะ มองในมุมของบีเลยก็คือแบบว่า เวลาบีขับรถไปอะหมาตัวอื่นวิ่งกระจัดกระจายตัดหน้ารถบีเหมือนกันนะ แต่บีก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไร ก็ไม่ได้ถือสาอะ พูดง่ายๆ แล้ว อีกอย่าง ตรงรปภ.อ่ะ เขาเลี้ยงหมาเหมือนกัน มันก็นั่งขวางถนนอยู่อย่างนั้นน่ะ บางทีก็เดินตัดหน้ารถ แต่บีก็ไม่เคยไปว่าอะไรนะ เพราะบีไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไร บีก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เรื่องเนี้ยเราไม่รู้สึกว่า เราก็เฉยๆนะ หมาใครเราก็ยังไม่เห็นแบบมีปัญหาอะไรเลย เราก็แค่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคนอื่นเขาแบบ มันมีปัญหาวะ อาจจะที่ถ้ามองในมุมของคนอื่นก็คือ อ่ะ มันอาจจะไม่ เราอาจจะไม่รู้สึกอะไรกับการที่หมาคนอื่นวิ่งตัดหน้ารถเรา แต่เขาอาจจะรู้สึกเวลาที่มันแบบสร้างความเดือดร้อนให้เขา คนอื่นเขาอาจจะรู้สึกอะไรอย่างงี้ แต่ความคิดของเรามันไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คือแค่แบบว่าแชร์มุมมองเฉยๆเนาะ ว่าแบบมันก็คือประมาณนี้ นั่นแหละ เราก็ขอโทษเขาไป เพราะว่ายังไง ก็เหมือนเดิม อะไรที่เราผิดเราก็ต้องขอโทษใช่ไหม แต่นั่นแหละ ก็คือเหมือนแบบ คือเราอะเป็นมนุษย์ใช่ไหม เราก็คือมีความคิด มีสติปัญญา มีสมองที่เซลล์สมองที่มากกว่าสัตว์ใช่ไหม ส่วนสัตว์อะ มันก็เป็นสัตว์อะ คำว่าสัตว์เดรัจฉานอะ มันก็ไม่ค่อยมีความคิดอยู่แล้วอะ มันมีสมองแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแบบความคิดมากกว่ามนุษย์อะ เพราะฉะนั้นมนุษย์อย่างเราอะ ก็คืออะไรปล่อยได้ก็ปล่อย ก็คือแบบ ก็พูดง่ายๆคือแบบว่ามันไม่ได้มีความคิดเหมือนเราอะ มันเป็นหมาอะ ก็คืออย่าไปถือสามันเลย อะไรอย่างงี้นะ ในความรู้สึกบีอะ ถ้ามันไม่ใช่อะไรที่หนักหนาอะไรเงี้ย แต่ไอ้เรื่องกัดรองเท้าอะ เขาก็ไม่ได้มาแบบว่า เขาก็ไม่ได้มาว่าอะไรนะ เขาก็คือแบบว่า เขาก็คือแบบบอกดีๆอะไรเงี้ย เอ้ย เอารองเท้าให้หน่อยมันคาบมาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเขาก็ไม่ได้มามีปัญหากับเรา เขาก็ไม่ได้ว่ามาว่าอะไร เขาก็แบบว่าพูดดีๆว่า เออ แบบเอารองเท้าให้หน่อยน้องหมาคาบมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ โอ้ เหรอคะ เดี๋ยวไปเก็บเอาให้ ขอโทษนะคะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็แบบว่ามาบอกเราดีๆ แต่แค่เราอะแค่รู้สึกเองว่าเหมือนแบบว่า โอ้โห คือแบบ ไม่ได้นะเนี่ย คือเราแค่รู้สึกไปเองว่าแบบ เอ้ย ไม่ได้ อย่างงี้มันไม่ได้ คือแบบหมาเรามันนิสัยแย่ คือแบบเรารู้สึกเกรงใจคนอื่นเขาอะไรประมาณเนี้ย ก็นั่นแหละ ก็เป็นแบบว่าประสบการณ์ที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่า โอ้ การเลี้ยงหมานี่คือแบบว่า ครั้งแรกนี่คือแบบเจอปัญหาอะไรบ้าง เจอเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยอยากจะมาแชร์มุมมองว่าประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ต่อไปเรื่องอะไรอีก เรื่องเนี้ยหนักเลย อีกเรื่องนึงเนี่ยหนักเลย เรื่องเนี้ยคือแบบหนักมาก พีคที่สุด ตั้งแต่เท่าที่เคยเจอปัญหามา เดี๋ยวบีจะไปทำในคลิป4แล้วกัน คลิป3ก็คือ ขอจบไว้ที่7นาทีแล้วกัน เดี๋ยวไปต่อคลิป4นะคะ